ก็ดีขึ้นเยอะนะครับผลงาน แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ2สถานี น่าจะเป็นอันดับต้นๆของราชบุรีที่ station ผมก็เลยบอกเขาไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ผมก็ยังไม่รู้เรื่องไปมันอ่อนมากจริง นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับก่อนนะฮะอันนี้เราก็จะมาทำกันโดยสิถ้า
ที่ท่านพูดมา แต่จริงๆประชาสัมพันธ์เราก็มีอยู่แต่เราไม่ได้ กิจกรรมไม่ได้
ครับ
ลงไปแบบที่ท่าน
ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับคราวนี้ออนไลน์ผมไม่เคยเห็นที่นี่ นะฮะออฟไลน์ก็ไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารับมอบหมายไว้แล้วก็มาสร้างกันเริ่มใหม่นะครับถือว่าเริ่มสร้างแบรนด์ ครับ ซึ่งท่านประธานคสม.ก็ยินดีสนับสนุนเงิน ในส่วนต่างๆนะฮะเดี๋ยวท่านก็เดี๋ยวอาจจะดึงท่านผมเรียนว่าน่าจะมีในส่วนของการซื้อโฆษณา Facebook น่าจะต้องใช้แต่ไม่เยอะมากนะครับส่วน Facebook เราก็ทำกันเองเดี๋ยวเราก็มีเพจไหมครับอาจารย์ครับเพจ
ครับ ข้างบนก็
มาก่อนเลยแหละ
ผมรู้ขี้เกียจถอดรองเท้า
โต๊ะทำงานตอน ลบขนาดมันยังไม่ได้ยกออก
ไปต่อ
เดี๋ยวก็ เป็นอันนี้จะเป็นผลงาน แต่ไม่ได้จ่ายเงิน 5,000 ได้นะต้องรอรูปอื่นมาแทนถึงจะเอาออกไปได้
ที่บุญเติมมาให้มาผมไม่ได้เอามา ภาพน้ำมันเนี่ย บุญเติมที่อยู่สวนผึ้ง
ครับ
จริงๆสมัยก่อนเนี่ยขายรูป 3,000 เองนะ คนซื้อแบบ ไม่หวั่นไหวเลยเขียนไม่ทันเลยจริงเยอะแล้วผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ตั้งเยอะ คือคนมาสั่งเขียนชิ้นหนึ่งก็เป็นเมตรเมตร 50 เมตรเนี้ยรูปซื้อไม่ได้ราคานี้ซื้อไม่ได้
เนี่ยต้องมี 8,000 หมื่น
100 กว่าบาท บีบ2 ทีต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยผมจะ ได้สีมันเลยหนา กันแตกเลยที่เรียกว่าไว้ได้นานเลยอันพวกนี้จะใช้งานเอียงอันนี้ใช้พู่กัน มันพู่กันก็จะเรียบ อันนี้ใช้สีน้อยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ ค่อนข้างใช้สีมีหลายแบบนะฮะ จริงๆภาพจุดที่มีทั้งหมด6ชิ้นนะแต่ขายหมดเรียบร้อยแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้ตอนนั้นเขาซื้อไปทำหนังสือมาอะไรเงี้ย
ใช้
ตัวเดี๋ยวถูกเป็นหนังสือนะครับ มีจุดแบบ ซุปเปอร์เลยก็มี มันก็จะมีผลงานการ์ตูน
ว่าอาจารย์ได้หลายเรื่องอะพอได้หลายเรื่องเชื่อผมดิ
การเผาเนี่ยเผาราหูนะครับแล้วก็ปั้นเป็นตัวในเด็กก็สามารถจะทำได้เราขี้เกียจปั้นมันใช้เวลาเรื่องของเรื่อง ก็จะมีงานภาพเขียนไม่ได้ไงมันนานนะมันก็ไม่อยากจะขาย ชิ้นเล็กๆเห็นเล็กๆเนี่ยแต่มีคุณค่า
ได้ก่อนแต่มันหมด
ดิน 5 บาทเนี่ยคือใช้ดิน
อยู่ในป่าพบได้ที่
ก็จะมีการ
ขายที่จำไม่ผิด
สอนเราบอกเนี่ยขายได้2 บาทซึ่งดินเรา5 บาทหมด5 บาทเอง เพราะโลนึงมัน20 บาท มันจะ2.5 กรัม นะอย่างเงี้ยมันจะเป็นงานจุดที่คุณรู้เนี่ย
เหรอ นี่รัฐบาล
ของผมมาจบรุ่นหนึ่ง ครุสายไอเทคนิคอาชีพ มันชื่อสาขาอะไรที่ไม่เห็นชัดเลย พอเสร็จแล้วเนี่ยพอแห้งแล้วเราก็จับมันนอนหรือว่าตั้งก็ได้ปั้นตัวหน้าตัวการ์ตูนขึ้นมามันเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้มันเป็นมลพิษไง
เออ
พวกนี้มันใหญ่เราเห็นแล้วว่า ไอ้อย่างเงี้ยมันควรจะมาตัดแล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้ก็จะหักเราก็จะ มันเอาไปช่างขายก็ไม่ได้กี่ตังค์มันเป็นภาระของสังคมมากกว่าผมก็เลยมาฉีกมันหั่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 นแล้วใส่ลงไปในนี้หมดเลย พอมันเต็มแล้วเราก็โบกปูนทับทีนี้เนื่องจากพอมันยุบปุ๊บเห็นไหมมันจะยุบตัว ถ้าข้างเราไม่แน่นนะมันจะยุบเราก็ค่อยๆ โป๊ปูนขึ้นมาเรื่อยๆมีแต่โครงอย่างเดียวเลย
ลงโครงลวดเนี่ยนะอ๋อมันดี
ใช่ครับ โครงลวดเบาๆเลยทำให้มันแบบเพิ่มมูลค่า จาก100 บาทขายได้500อย่างเงี้ย2 ปีแล้วมันยังซีดได้ขนาดเนี้ย 2-3 ปีแล้ว
อันนี้แค่2-3 ปีอันนี้ 2 ปีแล้ว
2 ปี ครับ2 ปีแล้วก็จะซีดขนาดไม่ชอบสีนี้ก็เปลี่ยนสีใหม่ได้ เท่านั้นเองไม่ยากครับ แล้วก็เอากระถางต้นไม้อันนี้ผมจะทำไว้2 แบบก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเก็บเลย นะครับข้างในก็จะมีท่อสำหรับน้ำทิ้ง ก็สวมลงไปเลย มี2 แบบ
ยากตรง
ถึงจะ งานจะเนียบขึ้นอ่ะแล้วเขาไม่ต้องมีทักษะมากแค่เราอธิบายบอกช่างเกลี่ยให้เนียนๆเขาอีกตัว เนี่ยครับ เราก็ดีไซน์ให้เป็นหน้าแปลกๆเนี่ยใช่ครับก็คือหมาดๆหน่อยก็ตั้งโคมไฟอาจจะใส่ตาใส่เส้นใส่อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นกระถางไม่มีครับอันนี้ก็คือ
แต่งสวน
ใช่แต่งสวนหรือว่าไปทำฉากไปทำ ก็จะทำเป็นลักษณะ แล้วก็อาจจะดีไซน์เนี่ยเราคิดต่างๆแล้วกลายเป็นจิ้งจกเป็นอะไรพวกนี้ ก็นะแต่ละตัวมันก็จะเป็นสังกะสีที่ว่าเหลือใช้กระป๋องนมเอามาเจาะ นะอันนี้ก็จะเป็นกระป๋องนม อยู่เนี่ยจะมองเห็นเป็นกระป๋องจริง มาแล้วก็อันนี้เป็นผ้า แล้วก็ครอบปิดหมดเลยนี่แข็งแรงเลยคนขึ้นไปยืนได้
เดี๋ยวทางนี้ก่อน
นี่มีมุม
โอ้โห
มีมุมอ่างน้ำมีเพลง เขียนจริงว่าอาจารย์เขียนเองว่า ที่มาสาธิตเลยก็นั่งมานี่ก็เห็นเลยเนี่ยขยำขยำขยำเนี่ยกดให้มันเนี้ยเพราะฉะนั้นเด็กไม่มีฝีมือก็สามารถทำ อันนี้ดิบอันนี้สุกพอสุกเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเรามาเพ้นสี พอทาสีอีกทีจะเป็นอย่างนี้นะครับขั้นตอนมัน
อาจารย์ใช้เตา
ใช้ปั้นมาหลาย
นี่เลยครับ
ลองปั้นเอง
เนี่ยอันนี้ถ้าเราไว้นานหน่อยมันจะเกิด texture ดำปรากฏว่าที่ญี่ปุ่นเขานิยมดำๆอย่างนี้ฮะเราไม่รู้ตอนแรกนึกว่าขี้เล ที่ไหนอ้าวงานเราสวยเนี่ยเข้าไปดูใน เนี่ยฮะ จะเห็น ว่าอันนี้ลากุถ้าไม่เป็นลากุมันก็จะเป็นเซรามิกธรรมดา อันนี้ต้องเอาหญ้าใส่อะไรใส่ให้มันเกิดเป็นอบมาอบมาหุ้มอย่างเงี้ย อะไรก็หุ้มเสร็จแล้วพอนั่นปุ๊บเราใช่งาน ประติมากรรมสำหรับตั้งในสวนตั้งโชว์ อันนี้ก็จะตั้งเป็นโครงสร้าง ที่เราเสียบต่อๆนี่จะเห็นว่าเป็นไม้ลูกชิ้นสะสมเอาไว้ ลูกชิ้นมาเสียบเสียบเสียบขึ้นนะแล้วมันก็พอมันงอกมาแล้วมันก็จะแข็งแรง
พอเอาไปขายได้นะ คนชอบแคงตัสก็จะเอาไปใส่หนูก็ยังมาเรียนเลย
สีนี่จะเป็น
สีเซรามิก
คือถ้าเผาจริงๆมันก็จะกลายเป็น
ฉนวนกันความร้อน เนี่ยมันเวลาเราลงสีเราจะได้ไม่กี่ชิ้นนี้ฮะขาว มันก็เป็นไม่สวยเห็นป่ะ
แต่ที่
แต่เขาทำเทคนิคไม่ได้คือลูกศิษย์มาเรียนแล้วเขาจะ
อืม
แต่เมื่อกี้เลือกเพราะว่าหนู
ทำแตกทำไม่เป็น
อาจารย์เลือกมาเลยอาจารย์
มันต้องมีเทคนิคทำ
ใช่นี่ของลูกศิษย์ลูกให้ทำจาน
บันมา
นะจานแบบใส่ นั่นแล้วก็ใส่ที่เป็นของใช้เช่นใส่ควันเกียบอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวคุณหวัน